สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะหลังจากเลี้ยวเรียกเวียกเลี้ยวงานเสร็จธุระป้าปังกลับมาพอพี่พ่อน้องนะครับเมื่อนี้จะเอาคำถามที่พี่น้องถามมาว่า <coughs> ในเมื่อหากากน้ำตาลนะครับไว้แต่เฮ็ดปุ๋ยบ่ได้ไว้แต่มักปุ๋ยบ่ได้ อ่าเข้าไปเบิ่งในเว็บต่างๆในช่องต่างๆก็เห็นบอกว่าทำน้ำกากน้ำตาลเทียมว่าซั่น ก็ยังบ่มั่นใจว่าระหว่างกากน้ำตาลแท้ กับกากน้ำตาลเทียม อันใดดีก็กันอันใดมีคุณภาพก็กันว่าซั่นนะครับ กากน้ำตาลแท้กับกากน้ำตาลเทียมนี่ว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับ อยากเฮ็ดใส่อยู่แต่บ่มั่นใจก็ถามสักวันว่าจะได้เนื่องจากว่าในพื้นที่นั่นกากน้ำตาลหายาก ถ้ามีก็ราคาแพงว่าซั่น ขึ้นปานท้องเลย <laughs> นะครับถามว่าแพงเท่าไหร่เพิ่นว่าโลหนึ่งเกือบร้อยว่าซั่นนะครับ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับยังดีได้นะครับได้แปดสิบเก้าสิบบางบ้อนบางมองนะครับที่แฟนคลับแจ้งมานี่ร้อยเลยก็มีนะครับสำหรับกากน้ำตาลเช่นแถวนครศรีธรรมราชนะครับแถวทางภาคใต้แถวทางสวนยางนะครับ อยากจะทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำไว้ใช้ แต่หากากน้ำตาลยากยาก เห็นวิธีว่าทำน้ำตาลเอ่อทำกากน้ำตาลเทียมว่าซั่นแต่ก็บ่มั่นใจว่าจะดีคือของแท้บ่ เพราะว่าคำว่าของเทียมก็คือจะได้ก็เทียมอยู่แล้วบ่แท้ใช่ไหมนะครับ ซึ่งกากน้ำตาลเทียมนะครับที่หลายๆช่องนำเสนอเนี่ยก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับจะทรายแดงทรายบ่แดงทราย ใสบ่ใสกันเลยแต่ละครับหนึ่งกิโลแล้วก็ น้ำเปล่าหกลิตรนะครับพี่น้องที่เพิ่นจะใส่นะครับ เอาน้ำตาลทรายนี่ไปละลายกับน้ำเปล่าให้เข้ากันดีแล้วก็นำไปต้มเคี่ยว เคี่ยวจนเดือดแล้วก็เติมซีอิ๊วดำลงไปนะครับ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วที่ย่ำเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยซีอิ๊วหวานเนี่ยเติมลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็กรอกเข้าขวดไว้ แล้วก็เอาไว้ถ้าใส่หมักปุ๋ย ส่วนกากน้ำตาลแท้นั้นไม่ต้องเติมยังหมักปุ๋ยได้เลยนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์จริงๆในการนำน้ำตาลหรือกากน้ำตาลจะแท้หรือจะเทียมกันแล้วแต่ละไปใส่ในการหมักปุ๋ยก็เพื่อ ใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่หมักด้วยกากน้ำตาลเนี่ย จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการอากาศนะครับมักอยู่มืดๆทึบๆแล้วก็บ่มีอากาศนะครับคือเขาสามารถอยู่ได้ non aerobic organism ฝาดฝรั่งจะหน่อยเนาะเพราะว่าบางบางหันกินมักซิดามา <laughs> กินฝรั่งมานะครับ การทำกากน้ำตาลลักษณะนี้นะครับกากน้ำตาลเที่ยงนะครับ จริงๆแล้วคุณภาพนะครับถ้าพูดถึงว่าในแง่ของการนำไปหมักปุ๋ยนะครับหมักปุ๋ยอินทรีย์หมักผลไม้สุกหมักจากเศษผักเศษหญ้าหมักหอยเชอรี่หมักกุ้งหมักปลาเนี่ยได้นะครับพี่น้องสามารถเป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเทียบคุณค่าทั้ง ธาตุอาหารพืชนะครับ น้ำตาลทรายธรรมดาอาจจะมีบ่หลายนะครับ หลักๆอาจจะมีความหวานเนาะนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายธรรมดามันจะหวานกว่ากากน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเอากากน้ำตาลไปหมักสิ่งที่จะได้เพิ่มมากก็คือธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้องซึ่งอยู่ในกากน้ำตาลนะครับจะจะมีนักวิชาการเขาวิเคราะห์ไว้จะมีโพแทสเซียมสูงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ได้เอากากน้ำตาลไปหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับนอกจากจะได้ธาตุอาหารจากวัสดุหมักจากปลาจากกุ้งจากหอยจากผลไม้รากไม้แล้วยังจะได้ธาตุอาหารพืชซึ่งเป็นซึ่งตัวโพแทสเซียมจากกากน้ำตาลน้ำ โพแทสเซียมมาจากไสมาจากขี้เถ้านะครับในกระบวนการ สกัดน้ำตาลนะครับจะมีการเผาไหม้เนี่ยจนเป็นสีดำนะครับพี่น้อง อ่ะให้พี่น้องเบิ่งนะครับจนเป็นสีดำส่วนที่เหนียวตุ้ยตุ้ยนี่ก็คือน้ำตาลที่ยังหลงเหลืออยู่อ่าเนื่องจากว่ามันสกัดบ่ได้อีกแล้ว มันข้นเข้มข้นโพดสกัดบ่ได้แม้สกัดไปก็บ่คุ้มค่าใช้จ่ายสูงก็เลยเอาเท่าเอาได้นะครับมันจะเหลืออยู่น้ำตาลปนอยู่ประมาณจัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นพวกขี้เถ้าแล้วกับส่วนผสมอื่นๆอาจจะเป็นกากของอ้อยก็ได้ครับปนมาในกากน้ำตาลหรือบ่ใส่กับเป็นสารที่เขาเติมลงไปเพื่อให้เกิดการตกผลึกเร็วอย่างเช่นปูนขาวนะครับพี่น้อง นะครับไอ้เจ้าตัวปูนขาวที่เขาผสมในน้ำตาลเนี่ยมันคนละอย่างกันกับปูนขาวที่เขาเอามาใส่ในทางการเกษตรเนี่ยปูนขาวเอามาใส่ทางการเกษตรเป็นปูนขาวที่สามารถละลายน้ำได้ แต่ไอ้เจ้าปูนขาวกากน้ำตาลนี่นะครับเขาเติมลงไปเพื่อให้ไปร่วมกันกับตะกอนอื่นๆแล้วให้มีน้ำหนักแล้วจะได้จมลงก้นเร็วๆอาจจะได้น้ำใสขึ้นนะนะครับน้ำใสๆซึ่งมีน้ำตาลอ่ะปุ่นนี่เนี่ยก็จะได้เอาไปกั้นเป็นน้ำตาลอีกทีนึงเอาไป ตกผลึกเป็นน้ำตาลอีกทีนึงนะนะครับ ปูนขาวตัวนี้นะครับจะสลายตัวได้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาศัยจุลินทรีย์นี่แหละเป็นตัวย่อยนะครับ โดยจุลินทรีย์จะผลิตกรดอินทรีย์ขึ้นมากรดสมๆขึ้นมาเพื่อละลาย ปูนขาวตัวนี้ให้ย่อยสลายไปนะครับ เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับพี่น้อง ตะกอนอยู่ข้างล่างซึ่งเป็นตะกอนที่ จุลินทรีย์เขาย่อยนะครับจะเหลือแต่น้ำดำๆข้างบนนะครับ เมื่อเขาหมักปุ๋ยนะครับ ปูนขาวตัวนี้นะครับปูนขาวที่ปนด้วยกากน้ำตาลถ้าหากมีการย่อยบ่ดีนะครับพี่น้องเอาไปใส่นะครับ มันจะไปเคลือบอยู่หนาดินนะครับใส่ไปดูๆจะเนื้อใส่ไปโดนๆก็จะเป็นการสะสมเฮ็ดให้ดินแน่นดินแข็งนะครับพี่น้อง อาจจะเฮ็ดให้ดิน เบิดสภาพหรือดินคุณสมบัติเปลี่ยนไปก็ได้นะครับฉะนั้นเขาจึงบอกว่าถ้าใส่กากน้ำตาลหมักปุ๋ยนี่ อย่างหน่อยก็จะต้องหนึ่งเดือนขึ้นไปละนะครับ ครึ่งเดือนขึ้นไป แล้วก็ปริมาณที่ใส่นะครับ ถ้าใส่กากน้ำตาลหมักจะใส่หลายกว่าน้ำตาลธรรมดาหรือจะใส่ปริมาณหลายกว่าน้ำตาลเทียมไอ้กากน้ำตาลเทียม สมมติว่าเขาจะหมักปุ๋ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นวัสดุหมักสามส่วนต่อกากน้ำตาลหนึ่งส่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นกากน้ำตาลเทียมที่เขาเฮ็ดขึ้นจากน้ำตาลทรายเนี่ยนะครับจะใช้วัสดุหมักสามส่วนต่อ กากน้ำตาลเทียมครึ่งส่วนนะครับ ลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือลดปริมาณลงเป็นยังจะลดปริมาณลงเพราะว่าความหวานของไอ้กากน้ำตาลเทียมมันหวานก็กากน้ำตาลแท้อยู่แล้วนะครับ อันนี้มันผลิตจากน้ำตาลโดยตรงเนาะมันเป็นน้ำตาลแล้วนะครับไอ้ไอ้ไอ้กากน้ำตาลเทียมมันเป็นน้ำตาลแล้วส่วนกากน้ำตาลนี่เหลือจากการผลิตน้ำตาลนะครับความหวานอาจจะบ่เหลือหลายนั่นเอง นะครับพี่น้อง ส่วนตัวไหนจะดีหรือบ่ดีนั่นนะครับถ้าเทียบในคุณภาพนะครับกากน้ำตาลเขาจะให้ธาตุอาหารนำนะครับ เมื่อเทียบปริมาณการใส่กากน้ำตาลเทียมจะใส่ในปริมาณที่น้อยกว่า เมื่อเทียบราคานะครับ จะเห็นว่าบางพื้นที่กากน้ำตาลมีราคาแพงนะครับพี่น้องมีราคาสูง ตามที่บอกไปบางมองครับ มา หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อยก็มีต่อกิโลหรือต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าผู้ใดซื้อฮอดโลละร้อยบานั้นละมาซื้อร้านขวัญใจ ชาวทุ่งเด้อโลละสิบสี่บาท แกนร้อนหนึ่งสีดำๆนี่สิบลิตรนี่ ร้อยสี่สิบบาทเองนะครับ มาซื้อเลยนะครับร้อยสี่สิบบาทเป็นกากน้ำตาลแท้เพราะว่าชาวทุ่งเอามาไว้ถ้า ผสมอาหารให้งัวนะครับนอกจากจะ เอามาใส่ทางการเกษตรเป็นปุ๋ยเป็นอย่างไรยังสามารถเป็นอาหารสัตว์ได้กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกากน้ำตาลคือมีกลิ่นหอมหอมกว่าน้ำตาลทรายนะครับหอมกว่าน้ำตาลที่เขาอ่า กันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีกลิ่นหอมนะครับสามารถดับรสกลิ่นเหม็นได้นะครับ ละลายกากน้ำตาลกับน้ำแล้วก็ไปล้างห้องน้ำห้องยังแทนที่จะเหม็นก็กลายเป็นหอม หอมกากน้ำตาล หอมกลิ่นอ้อยหอมปนขิวเจ้าหน่อยขิวไอ้ขี้เถ้าใหม่ก็ได้นะครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบที่จริง ถ้าในแง่เอาไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งกากน้ำตาลแท้ทั้งกากน้ำตาลเทียมนะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้ดีนะครับพี่น้องเพราะว่าใส่ความหวานนะครับ เทียบราคากันเนี่ยตามว่าเนี่ยละบางบองก็อาจจะแพงบางบองอาจจะถูกแต่สำหรับน้ำตาลทรายที่จะเอามาเฮ็ดน้ำตาลเทียมนั่นนะครับพี่น้องราคาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วคันเขาบอกว่าสามสิบก็คือสามสิบอ่าสามสิบห้าก็คือสามสิบห้าเพราะว่ากระทรวงเขาเป็นผู้กำหนดราคาให้ขายจังซี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสินค้า ควบคุมขึ้นทะเบียนเนาะนะครับมาไปขายเกินบ่ได้นะครับแต่กากน้ำตาลนี่นะครับ ทราบฟังฟังอยู่นี่นะครับ บางมองขันอึดแน่ก็ขายแพงขันบ่มีก็ขันอึดแน่ก็ ขายแพงขันหลายแน่ก็ขายถูกนะครับอันนี้ บ่ตายตัวเนาะนะครับ แต่ถ้าจะมักไว้ถ้าใส่นะครับพี่น้อง กากน้ำตาลเทียมกับเป็นแต่เฮ็ดอยู่นะครับเฮ็ดไว้ถ้าใส่เนาะนะครับเมื่อมันเย็นแล้วเราก็กรอกใส่ขวดไว้นะครับในกรณีที่เฮามักบ่หลายเอามักบ่หลายอาจจะมัก เอ่อถังหนึ่งสองถังสิบลิตรยี่สิบลิตรเนี่ยนะครับน้ำตาลเทียมจะจะพอดีเพราะว่าน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะครับ สามารถทำกากน้ำตาลเทียมได้หกลิตรนะครับพี่น้อง เวลาเฮาเอาไปใส่นะครับ สามส่วนนะครับ วัสดุหมักสามส่วนต่อกากน้ำตาลเทียมครึ่งส่วนก็ถือว่าใส่บ่หลายนะครับเฮ็ดไว้หกลิตรนี่ก็จะหมักน้ำอ่าหมักปุ๋ยได้หลายเติบอยู่นะครับหมักปุ๋ยได้หลายกว่ากากน้ำตาลตัวนี้อยู่นะครับพี่น้องแล้วก็ลดการตกค้างของวัสดุที่ผสมมาในกากน้ำตาลเพราะว่าในน้ำตาลทรายมันบ่มีนะครับถ้าจะหมักประมาณเจ็ดมื้อสิบมื้อนี่นะครับแล้วนำไปใส่เลยนี่ กากน้ำตาลเทียมจะเหมาะสมกว่านะครับย่อยเร็วกว่านี่คือตัวนี้นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งใส่น้ำตาลทรายแดงหมักนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับเมื่อมันได้ที่แล้วมันก็ใสแล้วก็ส่วนที่วัสดุหมักก็จะตกตะกอนลงไปนะครับ ส่วนน้ำดำๆนี่นะครับชาวทุ่งใส่กากน้ำตาลหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้องนะครับเมื่อได้ที่แล้วก็จะได้ อาจจะจะได้เออจะได้จะอืมเมื่อได้ <laughs> เมื่อได้ที่แล้วนะครับหมักได้ที่แล้วพร้อมใส่แล้วก็จะได้น้ำสีน้ำตาลใสนะครับพี่น้องส่วนกากหรือตะกอนที่มาน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมาน้ำใหม่วัสดุหมักเนี่ยก็จะตกลงพื้นนะครับ เมื่อหมักโดนๆไปนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีนี่นะครับสำหรับกากน้ำตาล สำหรับตัวนี้ก็คือ กากน้ำตาลที่ย่อยสลายดีแล้วนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับ อ่ะท่านที่ถามเขามานะครับ ว่าอันใดคุณภาพใดก็ก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะนะครับจริงๆคลิปเกี่ยวกับน้ำตาลทรายกับกากน้ำตาลหมักปุ๋ยเนี่ยขวัญใจชาวทุ่งเคยทำคลิปมาเทื่อนึงแล้ว ถ้าจำบ่ผิดก็คงประมาณสักสองสามปีขึ้นหลังแล้วเนาะสามสี่ปีขึ้นหลังไปครับ ค้นหาคือสิบ่พอดอกเอาว่ากันใหม่นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะเฮ็ดนะครับถ้าก็บอกเลยว่าถ้าหากากน้ำตาลยาก ก็แนะนำให้ทำกากน้ำตาลเทียมใส่ซึ่งหลายๆช่องก็บอกวิธีไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากากน้ำตาลง่ายก็แนะนำให้เอากากน้ำตาลนะครับ เพราะว่าน้ำตาลกากน้ำตาลเทียมนะครับกรรมวิธีเฮ็ดก็อาจจะหลายขั้นหลายตอนพอสมควรนะครับถ้ามีกากน้ำตาลสำเร็จก็ใส่กากน้ำตาลสำเร็จไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาหายากหาง่ายนั่นเองนะครับพี่น้อง อ๋อคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้แล้วก็นะครับบัดนี้คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่พี่น้องหรือท่านใดมีปัญหาอันใดอยากให้ชาวทุ่ง มาไขคำตอบให้นะครับเพื่อความสบายใจเพื่อความกระจ่างใจหรือเพื่อ ความเข้าใจที่ถูกต้องเมื่อนำไปใส่ไปสอยหรือนำไปปฏิบัติก็จะบ่มีปัญหาหยังก็แนะนำเข้ามาเนาะเดี๋ยวจะมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับข้อสงสัยของพี่ของน้องนะครับจะได้นำมาฝากกันนะครับ เป็นความรู้เก็บสาระเล็กๆน้อยๆบอกกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ